สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่กับ Still Thinking Podcast Podcast ที่จะทำให้คุณมองตัวเองในมุมที่คุณอาจไม่เคยมองมาก่อน พักใจไว้ตรงนี้สักนิด แล้วค่อยๆ ฟังไปด้วยกันนะครับ เขาบอกว่าผมยังไม่พร้อม แต่มันคือจุดเปลี่ยนทั้งชีวิต คุณเคยรู้สึกไหม ว่าในที่ทำงาน ต่อให้คุณพยายามแค่ไหน คุณก็ยังรู้สึกว่าไม่มีใครมองเห็น คุณทำงานตรงเวลา คุณรับผิดชอบทุกอย่างที่ได้รับมอบหมาย คุณไม่เคยอู้ คุณช่วยเพื่อนร่วมงาน แต่สุดท้ายเวลาที่ต้องเลือกใครสักคนไปดูแลงานใหญ่ หรือโปรเจกต์สำคัญ ชื่อของคุณไม่เคยถูกเอ่ยขึ้นมาเลย นั่นแหละครับ ผมเมื่อ สอง ปีก่อนเป็นแบบนั้น ผมชื่อวิน ผมทำงานในบริษัทดิจิทัลเอเจนซี่กลางๆที่กรุงเทพมหานคร ผมเข้ามาที่นี่ตอนอายุ ยี่สิบห้า ด้วยความหวังว่าผมจะได้เติบโตเร็ว เพราะผมขยัน ผมตั้งใจ และผมอยากพิสูจน์ตัวเอง ช่วงปีแรก ทุกอย่างดูโอเค ผมได้รับคำชมบ้าง ได้งานเล็กๆทำสำเร็จหลายงาน เจ้านายก็พูดดี เพื่อนร่วมงานก็เข้ากันได้ดี แต่หลังจากนั้น ผมเริ่มรู้สึกว่าตัวเองเหมือนถูกวางอยู่ในกล่องใส ที่ใครก็เห็น แต่ไม่มีใครเปิดกล่องออกมาให้ผมได้ออกไปข้างนอกเลย เพราะผมไม่เคยได้โอกาสดูแลงานสำคัญ ไม่เคยถูกชวนไป present กับลูกค้า ไม่เคยได้ feedback ที่มากกว่า โอเคครับ อ่าดีครับ ขอบคุณครับ แล้วคุณรู้ไหมว่า พอสิ่งเหล่านี้มันสะสม มันทำให้คนที่เคยมั่นใจในตัวเองแบบผม เริ่มสั่นคลอน จากคนที่เคยเสนอไอเดีย ก็เริ่มนิ่ง จากคนที่เคยอาสาทำก่อน ก็เริ่มถอย จากคนที่เคยคิดว่าเราจะได้โตไว กลายเป็นเราจะโดนทิ้งไว้ตรงนี้ตลอดไปไหม ผมไม่ได้ถูกว่า ผมไม่ได้ถูกตำหนิอะไรเลยด้วยซ้ำ แต่มันคือความเงียบ ความไม่ถูกสนใจ ความไม่ถูกรับฟัง ซึ่งบางทีมันเจ็บกว่าคำด่าอีก แล้ววันนั้นก็มาถึง ผมตัดสินใจเดินไปหาเจ้านาย หลังจากประชุมใหญ่ครั้งหนึ่งที่เพื่อนร่วมรุ่นผมคนหนึ่ง ได้รับมอบหมายให้ดูแลโปรเจกต์ใหญ่ ผมนั่งอยู่ท้ายห้องตอนนั้นกำหมัดแน่น เพราะผมรู้สึกว่าทำไมไม่ใช่เรา ผมไม่ได้อิจฉาเขา แต่ผมรู้สึกว่าเราก็มีของเหมือนกัน หลังเลิกประชุม ผมขอเวลาเจ้านาย สิบ นาที ผมพูดตรงๆว่า ผมอยากมีโอกาสทำงานที่ท้าทายกว่านี้ครับ ผมคิดว่าผมพร้อม และผมอยากเติบโต เขานิ่งไปนานมากนะครับ ประมาณ ห้าถึงหก วินาที แล้วเขาก็มองหน้าผม แล้วพูดว่าผมขอโทษนะวิน แต่ผมรู้สึกว่านายยังไม่พร้อมจะเติบโตไปกว่านี้ในตอนนี้ แค่ประโยคเดียวครับ ไม่เสียงดัง ไม่โกรธ ไม่ประชด แต่โคตรเจ็บเลย เหมือนคุณกำลังว่ายน้ำสุดแรง แล้วมีคนเอาหินถ่วงข้อเท้าคุณไว้เฉยๆ ผมยิ้มตอบเขานะ แล้วบอกว่าเข้าใจครับ ขอบคุณครับ แล้วเดินกลับโต๊ะด้วยสีหน้าโคตรนิ่ง แต่ข้างในใจคือพัง ผมเปิดหน้าจอ Excel ค้างไว้ทั้งบ่าย มองตัวหนังสือที่ไม่ขยับแล้วคิดในใจคำเดียวเลย ลาออกดีไหมวะ วันนั้นผมไม่ได้กินข้าวเย็น ผมเดินกลับบ้านคนเดียวบนถนนที่ผมเดินผ่านทุกวัน แต่วันนั้นมันเงียบกว่าปกติ ผมนั่งอยู่ที่ขอบเตียง มองผนังห้องตัวเองแบบไม่มีเป้าหมาย ไม่ใช่แค่เจ็บใจ แต่มันเหมือนโดนตัดสินว่านายไม่ใช่ของจริง และตอนนั้นแหละ ผมร้องไห้ เงียบๆแบบไม่มีเสียง น้ำตาค่อยๆไหลออกมา โดยที่ไม่รู้ว่ามันเริ่มตั้งแต่เมื่อไหร่ นี่มันคือ ผมไม่เก่งจริงๆเหรอ หรือผมแค่ไม่มี connection หรือผมแค่ไม่กล้า show off พอเหรอ แล้วผมก็ทำสิ่งที่โคตรเจ็บ ผมเปิดไฟล์งานเก่าๆตัวเอง เปิดไปทีละโปรเจกต์เลยนะ ดูข้อเสนอที่เคยส่ง ดูไฟล์ที่เคย present ดู Presentation ที่ผมเคยภาคภูมิใจ แล้วผมก็เริ่มเห็นเลยว่าบางโปรเจกต์ผมทำเร็ว แต่พลาดในเรื่องของรายละเอียด บางข้อเสนอผมเขียนให้จบ ไม่ใช่ให้ Impact ผมไม่เคยซ้อมพูดก่อน present ผมไม่เคยอาสาพูดต่อหน้าห้องประชุม ผมกลัวคำว่าพูดผิดมากกว่าคำว่าไม่มีใครรู้ว่าผมคิดอะไร แล้วผมก็เริ่มเข้าใจว่าเขาไม่ได้ดูถูกผม เขาแค่บอกความจริงที่ผมไม่กล้ายอมรับมาตลอด วันนั้นผมไม่ลาออกครับ แต่ผมลบทุก shortcut ไฟล์เกมออกจากคอมเลย แล้วเขียนโน้ตไว้บนกระจกที่บ้านว่าพิสูจน์ตัวเองด้วยผลงาน ไม่ใช่ความรู้สึก และนั่นคือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดของผม หลังจากคืนนั้น ผมไม่ได้กลายเป็นคนใหม่ในทันทีนะ ผมยังรู้สึกแย่อยู่หลายวัน ยังมีช่วงที่อยากร้องไห้กลางออฟฟิศ ยังมีวันที่ตื่นมาแล้วถามตัวเองว่า มันจะดีกว่าเดิมจริงเหรอ แต่ผมตั้งใจว่าจะไม่พูดประโยคไม่ไหวแล้วกับตัวเองง่าย ๆ อีก วันแรกของการเปลี่ยนแปลง ผมเริ่มจากการพูดในที่ประชุมแค่หนึ่งประโยค ประโยคเดียวสั้นๆ ที่เกี่ยวกับไอเดียในแคมเปญที่ทีมกำลังดีไซน์ มือผมสั่นนะครับ ขาสั่นเลยด้วยซ้ำ คนในห้องเงียบ แต่หัวหน้ามองผมแล้วพยักหน้า วันนั้นผมไม่รู้หรอกว่าเขาคิดยังไง แต่ผมรู้ว่าผมเริ่มต้นแล้ว วันต่อมาผมเริ่มจด feedback จากหัวหน้าทุกครั้งที่เขาพูดถึงงาน ไม่ว่าจะเป็นของผมหรือของทีม ผมซื้อสมุดเล่มเล็กๆมาหนึ่งเล่มแล้วเขียนทุกอย่างลงไปคำว่าต้องตรวจสอบความเชื่อมโยงก่อนส่งลูกค้า หรืออย่าเสนออะไรที่เราทำไม่ได้จริง ผมเริ่มเรียนรู้จากคนที่เก่งกว่าแทนที่จะอิจฉาเขา จากเดิมที่ผมนั่งทำงานเงียบๆ ผมเริ่มถามคำถามกับพี่ทีม strategy เริ่มคุยกับ เอ อี เพื่อเข้าใจความต้องการลูกค้า เริ่มรู้ว่า โลกของการเติบโตไม่ได้มีไว้สำหรับคนเก่งอย่างเดียว มันมีไว้สำหรับคนที่อยากจะเก่งขึ้นทุกวัน ผมซ้อม pitch งานหน้ากระจกที่บ้าน พูดวนสิบรอบ ยี่สิบ รอบ เสียงในหัวก็ยังพูดว่าพูดแบบนี้คนเขาจะฟังเหรอ แต่ผมก็พูดต่อ จนวันหนึ่ง หัวหน้า เอ อี มาหาผมแล้วบอกว่า เฮ้ยวิน มีลูกค้ากลุ่มหนึ่งที่ชอบไอเดียที่นายเคยเสนอครั้งก่อน อยากให้ลองไป present กับทีมหน่อย ตอนนั้นผมนิ่งไปเลย เหมือนพอเราเริ่มเปลี่ยน โลกมันก็เริ่มขยับกลับมาหาเราช้าๆ ผมซ้อมหนักมากครับ สอง วันเต็ม เขียนสคริปต์เอง วางภาพ Presentation เอง และสุดท้าย ผมก็ได้พูดต่อหน้าลูกค้าจริง ๆ มือยังสั่นอยู่ หัวใจก็ยังเต้นแรง แต่คุณรู้ไหมว่าครั้งแรกที่พูดจบ ลูกค้าเงียบไป ห้า วินาที แล้วก็พูดว่า น่าสนใจครับ ลองพัฒนาไอเดียนี้ต่อได้เลย ผมหันไปมองหัวหน้าแล้วเขายิ้มนิดหนึ่ง แค่ยิ้มเฉยๆนะ แต่ผมเกือบร้องไห้ มันไม่ใช่แค่เพราะลูกค้าชอบ แต่เพราะผมเริ่มเห็นตัวเองในเวอร์ชันที่ผมอยากเป็น ตอนนั้นแหละผมรู้ว่า บางทีความพร้อมมันไม่ได้มาจากคำอนุญาตใคร แต่มันเริ่มจากการที่เราพร้อมจะเชื่อว่าเราพัฒนาได้ทุกวัน และนั่นคือช่วงที่ผมไม่ใช่วินคนเดิมอีกต่อไป หลังจากวันนั้นผมไม่ได้กลายเป็นพนักงานแถวหน้าในข้ามคืน ผมไม่ได้กลายเป็นคนที่ใครๆก็พูดถึงทันที แต่ผมกลายเป็นคนที่เริ่มต้นใหม่ทุกวัน ผมเริ่มเก็บสถิติเล็กๆ ของตัวเอง กี่ครั้งที่กล้าพูดในที่ประชุม กี่ครั้งที่ feedback ไม่ใช่แค่โอเค แต่เป็นดีขึ้น กี่ครั้งที่หัวหน้ามอบหมายงานโดยไม่ต้องตามจี้ ผมเริ่มมีทีมเล็กๆ ที่ให้ผมเป็น mentor เริ่มมีน้องในทีมมาปรึกษา เริ่มมีชื่อผมในโปรเจกต์ใหญ่ๆ แล้ววันหนึ่งผมได้รับอีเมลที่บอกว่า คุณจะเป็น project lead สำหรับงานใหม่ที่จะเริ่มต้นไตรมาสหน้า ผมกดเปิดเมลแล้วนิ่งไปเลย ผมหวนคิดถึงประโยคในวันนั้น คุณยังไม่พร้อมจะเติบโต ผมรู้เลยว่าผมไม่ได้ลบคำนี้ทิ้งไป แต่ผมใช้มันเป็นเครื่องวัดว่าเราพัฒนาไปถึงไหนแล้ว แล้วหลังจากประชุมสรุปโปรเจกต์วันหนึ่ง หัวหน้าเดินผ่านมาที่โต๊ะ เขาวางมือเบาๆบนไหล่ผมแล้วพูดสั้นๆ แค่ ดีมากวินตอนนี้นายพร้อมแล้วล่ะ เท่านั้นแหละครับ ผมรู้เลยว่าทุกอย่างมันคุ้ม เพราะมันไม่ใช่แค่เขามองผมเปลี่ยน แต่มันคือผมมองตัวเองเปลี่ยน แล้วหลังจากนั้นผมได้กลับไปดูโพสต์อิทใบเล็ก ที่ผมแปะไว้หน้ากระจก เขียนไว้ว่าพิสูจน์ด้วยผลงานไม่ใช่ความรู้สึก ผมยิ้มแล้วเติมอีกประโยคไว้ใต้คำเดิมว่า และอย่ารอฟังคำว่าพร้อมจากใครนอกจากตัวเอง คุณที่กำลังฟังอยู่ ถ้าตอนนี้คุณรู้สึกว่าคุณยังไม่พร้อม ถ้าใครสักคนเคยพูดว่า คุณยังไม่ถึง หรือถ้าคุณกำลังมองกระจกแล้วถามว่า นี่เราทำดีพอหรือยัง ผมอยากบอกคุณว่า คุณไม่ต้องพร้อมเพื่อเริ่ม แต่คุณจะเริ่มจนวันหนึ่ง คุณจะพร้อมในแบบของคุณเอง อย่ารอใครอนุญาต เปลี่ยนตัวเองแล้วโลกมันจะเปลี่ยนตาม แล้ววันหนึ่งคุณจะมองย้อนกลับไปแล้วขอบคุณคำพูดที่คุณเคยเกลียดที่สุด เพราะมันอาจจะเป็นประโยคเดียวที่เปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาล ขอบคุณที่ฟังครับ ผมวิน และนี่คือเรื่องราวของวันที่ผมยังไม่พร้อม ขอบคุณที่ใช้เวลาอยู่กับเรา Still Thinking และถ้าคุณชอบพอดแคสต์ของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะไม่พลาดคลิปถัดไปของเรา แล้วไว้เจอกันใหม่อีกครั้ง ตอนที่คุณอยากนั่งเงียบๆกับใครสักคน ขอบคุณครับ